ขั้นตอนต่อไปไปชม วิธีการติดตั้งอย่างง่ายดายกันนะครับ ว่าติดตั้งแบบไหน ขั้นตอนแรกนะครับนำกล้อง มองหลังนะครับ ใส่เข้ากับของเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่า จะแน่นมากนะครับ ไม่หล่นนะครับ แน่น ครับต่อไปเป็นการเดินสายไฟโดยการนำสายที่เป็นที่เสียบบุหรี่นะครับ ส่งสัญญาณเข้ากล้องตัวนี้นะครับ วิธีการลองนะครับ ก็คือลองไปเสียบที่จุดบุหรี่ดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะเดินสายไฟเข้ากับรถนะฮะก็คือลองกล้องก่อนนะครับ สายนี้นะฮะเข้ากับตัวกล้องนะครับ ด้านบน ตัวนี้เข้าที่เสียบบุหรี่ได้เลย ครับต่อมาเดี๋ยวทำการสตาร์ทรถนะครับ สตาร์ทปุ๊บกล้องก็จะทำงานติดทันทีนะครับ เห็นไหมครับ โอเค หลังจากที่เราทดลองดูแล้วติดแล้วนะครับ ต่อมาก็คือการเดินเก็บสายไฟนะครับ เราจะทำการเดินเก็บสายไฟนะครับ ก็คือด้านบนนี้เราก็ต้องเลาะ เนี่ยครับ ด้านบนทางด้านหลังคาตัวนี้นะครับ เก็บทางด้านหลังคาเน็ตขึ้นมาได้เลย ต่อมานะครับกล้องถอยนะครับเนี่ยฮะกล้องถอย นะจะเห็นว่ากล้องถอยจะมีระบบอินฟราเรดในตัวด้วยนะครับ ก็ทำการเอาสติกเกอร์นะครับ ที่เป็นกาวสองหน้าเนี่ยติดกับตัว ขาของกล้องไปก่อนอันหนึงนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมแล้วก็ยังจะมีรูอยู่นะครับ ซึ่งในเซ็ตมันก็จะให้น็อตมา เดี๋ยวเราไปทำการยึดด้านหลังนะครับ เพื่อให้กล้องตัวนี้แน่นนะครับ กล้องตัวนี้เป็นระบบกันน้ำด้วยนะครับ มาดูสายสัญญาณของกล้องกัน สายสัญญาณของกล้องมาจะให้ยาวมากนะครับ สายสัญญาณตัวนี้นะครับ จะมีสายบวกลบนะครับ บวกลบที่เข้ากับสัญญาณถอยของเมื่อเราทำการถอยเข้าเกียร์ถอยปุ๊บเนี่ย หน้าจอตรงนี้จะตัดมาเป็นที่กล้องหลังทันทีนะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าขับปกติธรรมดานะครับ เราเอาสัญญาณตัวนี้เนี่ยเข้ากับกล้องตัวนี้ นะฮะเข้ากระจกมองหลังเป็นภาครับสัญญาณAV in นะครับ เมื่อเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย กล้องจะติดทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง2ตัวในขณะที่เราขับรถอยู่และบันทึกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดลองก่อนที่ติดตั้งนะครับ นำตัว AV ตัวนี้นะครับ เสียบเข้ากล้องได้เลย นะครับ เนี่ยฮะกล้องติด2ตัวคือเราเดินสายสัญญาณตัวกล้องตัวนี้นะครับ เข้าเพดานนะครับ เข้าเพดานตัวนี้นะครับ แล้วก็ โยงสายขึ้นหลังคาเนี่ยครับเลาะหลังคาตัวนี้เลย เลาะไปเลยนะครับเลาะไปจนถึง ด้านท้ายเดินเลาะเพดานมาทางด้านท้ายตัวนี้เนี่ยครับ เดินเลาะมาเลยนะครับ ซึ่ง กล้องตัวนี้ติดได้2วิธีนะครับตำแหน่งแรกนะครับ เราสามารถติดตรงนี้นะครับ ก็คือ ไว้ภายในนะครับ สายเราก็เดินจากเพดานมา ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ติดตั้งง่ายนะก็จะได้มุมที่กว้างนะครับสำหรับคนที่อยากได้มุมกว้างนะครับ แล้วกล้องก็ติดตั้งง่ายนะครับ ก็ติดตั้งด้วยวิธีนี้นะครับ ไว้ภายในรถนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือติดไว้ทางด้านป้ายทะเบียนหรือทาง ฝากระโปรงหลังนะครับ ซึ่งมุมมองนี้จะให้มุมมองเวลาใส่เกียร์ถอย มุมที่เห็นหน้ารถของคันหลังได้ชัดนะครับ ก็สามารถที่แปะกาวสองหน้านะครับ แล้วก็ยึดน็อตตรงนี้ได้เลย นะครับ มุมนี้นะครับ ก็จะสวยงามนะครับ มุมส่องมาเห็นไหมครับ ตรงนี้ นี่ฮะ ครับ ก็ลองตัดสินใจดูนะครับ ว่าจะติด ไว้ตรงตำแหน่ง